ผมชื่อเด็กชายพาทิศ ไกรษรวงค์ ชื่อเล่นชื่อพอส อยู่ชั้นม.1/2 โรงเรียนบ้านหนองหอย จังหวัดสกลนคร ก่อนทำเจ็ดกิจวัตรความดี ผมเป็นคนไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ไม่ทำตามที่พ่อแม่บอก และชอบพูดคำหยาบ ไม่มีความรับผิดชอบ มีนิสัยเสีย เหตุการณ์หรือปัญหาที่ทำให้ฉันไม่มีความสุข คือ มีอยู่วันหนึ่ง ผมไม่เชื่อฟังพ่อแม่ พ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน ผมก็ไม่ไป แล้วก็ทะเลาะกัน ผมรู้สึกน้อยใจ เสียใจ แล้วก็ไม่มีความสุขเลย ฉันได้นำเจ็ดกิจวัตรความดีไปปรับใช้และแก้ปัญหา คือ การพูดไพเราะขึ้น มีความรับผิดชอบขึ้น ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ทำงานบ้าน เชื่อฟังพ่อแม่ ความประทับใจที่เกิดขึ้นเมื่อได้ทำเจ็ดกิจวัตรความดี รู้สึกว่าตนเองมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น เป็นคนตั้งใจเรียน มีจิตอาสา และตรงต่อเวลา ขอบคุณครับ